ต่อไปนะคะ คือมุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งของวงกลม ทฤษฎีบทในวงกลมวงเดียวกัน มุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็น2เท่าของขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน ดังรูปภาพค่ะ จะพิสูจน์ได้ดังนี้นะคะ กำหนดให้ วงกลม O มีมุม ABC เท่ากับ มุม AOC รองรับด้วยส่วนโค้ง AC เดียวกัน รองรับ ด้วย ส่วนโค้ง AC เดียวกัน ต่อไปต้องการพิสูจน์ มุม AOC เท่ากับ 2 คูณด้วย มุม ABC การพิสูจน์ ลากเส้น ผ่านศูนย์กลาง ผ่านศูนย์กลาง BO ผ่านศูนย์กลาง BD เนื่องจาก AO เท่ากับ OB เป็นรัศมี ของวงกลมเดียวกัน จะได้ สามเหลี่ยม ABO เป็นรูปสามเหลี่ยม หน้าจั่ว ดังนั้น มุม OAB เท่ากับมุม OBA เนื่องจาก มุม DOA เท่ากับมุม OAB บวกด้วยมุม OBA จะได้ มุม DOA เท่ากับ 2 คูณด้วยมุม OBA ในทำนองเดียวกัน มุม DOA เท่ากับ 2 คูณด้วยมุม OBA จะได้ มุม DOA บวกด้วยมุม DOC เท่ากับ 2 คูณด้วยมุม OBA บวกด้วย 2 คูณด้วยมุม OBC ดังนั้น มุม AOC เท่ากับ 2 คูณด้วยมุม OBA บวกมุม OBC เท่ากับ 2 คูณมุม ABC เป็นคำตอบ